สวัสดีครับ แฟนเพจทุกท่านนะครับ ผมต้อมช่องเม็กนะครับ วันนี้จะพาไปดูการคืนตั๋วรถไฟนะครับ แล้วก็การส่งของทางรถไฟเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไปกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับเคอรี่นะครับ เป็นขนส่งทางรถไฟนะครับ แล้วก็มาติดต่อนายสถานีครับ ก็บอกว่าส่งของฮะ มีหมดเลย มีทั้งมอเตอร์ไซค์ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วแต่ สามารถปรึกษาพี่เขาได้นะครับ มีตาชั่งมีอะไร ง่ายๆนะครับ วิธีคืนตั๋วนะครับ เราเดินไปตรงช่องซื้อตั๋วเลยนะครับ เราก็ยื่นบัตรเก่านะ บัตรเก่าให้เขา ก็จะคิดตังค์ให้เรานะครับ เราจะได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ จากจำนวนเต็มนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ หมายเหตุนะครับ ทำไมไม่ถ่ายให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ ก็เพราะว่าผมกลัวฮะ เพราะว่าสถานีรถไฟก็เป็นรัฐวิสาหกิจนะ น่าจะเป็นเอกชนร่วมกับรัฐบาลนะครับ นะ ไอ้เราก็ไม่กล้าถ่ายเยอะ เพราะว่ากลัวข้อกฎหมายหรือว่ากลัวลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ แต่ก็พยายามสื่อผ่านวิดีโอให้ชัดเจนที่สุดนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้รู้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ติดตัวไปสำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นรถไฟเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ